ประวัติศาสตร์ไทยตามอำเภอใจประวัติศาสตร์ตามอำเภอใจของคนไทยของคนกลุ่มหนึ่งในประเทศไทย
ไม่กลุ่มหนึ่งหรอกกลุ่มใหญ่อยู่นะก็พวกมึงไม่ใช่เหรอที่ให้พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยทั้งทั้งที่ศิลาจารึกพวกนั้นน่ะมันเขียนแค่ประวัติกับช่วงเวลาที่ท่านเอ่อครองราชย์อยู่สมัยนั้นมึงก็ไปเจาะจงว่าท่านประดิษฐ์อักษรไทยแล้วอ่ะ
บอกว่าเขมรเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่อพยพมาจากที่อื่นไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมของปราสาทหิน
ประวัติศาสตร์เขาก็ถูกต้องอยู่แล้วเขาเขียนว่าถูกต้องอยู่แล้วมึงก็ไปพูดให้ประเทศชาติชิบหายแอมตอบภาพนี้ยังไง
ไอ้ใครที่บอกเขมรบรรชาติมาใหม่อพยพมาจากที่อื่นเนี่ยมึงเลิกสักที
มึงแหละมึงควรเลิกแล้วหุบปากก่อนเลยนี่ไอ้แว่น
ต้องอ่านหนังสือนะครับแล้วว่าไอ้ที่คุณรู้เนี่ยมันเข้าใจผิดหลักฐานไม่มีนะครับ
เป็นไงล่ะหลักฐานไม่มีกูโชว์ให้นี่สู้ด้วยหลักฐานเลยตอนนี้เป็นไงล่ะชาวชวาเต็มเห็นไหมดีเอ็นเอ
คุณกำลังโกหกมดเท็จ คือมันบิดเบือนกันด้านด้านดื้อๆ
คือคลิปนี้มันคลิปเก่าอ่ะพอเข้าใจอยู่นะแต่ว่าไปเอาความมั่นใจมาไหนว่าสิ่งที่ตัวเองคิดวิเคราะห์อยู่เนี่ยมันถูกต้องข้อมูลถูกต้องอะไรเนี่ยประวัติศาสตร์เดิมที่เขาทำไว้อะมันอาจจะมีผิดพลาดอยู่นะแต่ว่ามันต้องมีความจริงดิมันจะมีกษัตริย์หรือว่า คนโบราณหรือคนสมัยก่อนเขาจะไปบิดเบือนประวัติศาสตร์ทำไมเขาอาจจะมีอวยประวัติศาสตร์นะแต่เขาต้องเอาประวัติศาสตร์ตัวเองไว้สิทำไมทำไมถึงดูถูกความเป็นสยามกันเนี่ยคือเขาเกิดมาด้วยอะไรเนี่ยผู้ชายคนนี้
เขมร เป็นคนพื้นเมืองดั้งเดิมของที่นี่แหละครับ
ถ้าจะย้อนขนาดนั้นมึงไม่เอาสมัยฟูนั้นเลยล่ะก็คุมกลุ่มคนพื้นเมืองดั้งเดิมของที่นี่ที่เขาพูดถึงเนี่ย ก็จะมีหลากหลายนะถ้าเป็นสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยก็บอกเลยว่ากัมพูชาเขมรสยามนะฮะหรือว่าคนไทยเราเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยนะผมนะ ก็จริงๆคำว่าสยามเนี่ยนะฮะอยากจะให้มองว่ามันเป็นกลุ่มคนหลายเผ่าพันธุ์นะคือสมัยนั้นนะตอนที่ยังไม่มีการล่าอาณานิคมเนี่ยพวกเขมรกัมพูชาหรือแม้แต่คนสยามที่อยู่นั้นเขาจะเรียกว่าสยามหมดนะ เพราะว่าเขมรยังไม่มีประเทศไงเพื่อนๆเข้าใจไหม เขมรหรือว่ากัมพูชาหรือเอ่อเขมรที่เรามีอยู่เราเรียกกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งมีประเทศหลังช่วงที่จากล่าอาณานิคมไงคือฝรั่งเศสไงฝรั่งเศสแต่งตั้งกษัตริย์ให้ไงเพราะก่อนหน้านี้ สยามเรานะครับเป็นคนแต่งตั้งกษัตริย์ให้ไงแต่ไม่ได้แต่งตั้งเพื่อเป็นกษัตริย์คือแต่งตั้งเป็นกษัตริย์แบบแค่ดูแลเมืองระดับระดับสี่ระดับห้าอะไรนะถ้าจะไม่ผิด
อย่าลืมนะครับ คนที่เรียกตัวเองว่าไทยมันเพิ่งเกิดขึ้น ขณะที่ สามพัน ปีลุ่มน้ำเจ้าพระยามีคนอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าสยามไงเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นไทยไงเขาก็พยายามรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเขาก็พยายามรวมหลายพจชนเผ่า ให้เป็นสยาม ให้เป็นประเทศไทยมึงก็จะแยกอยู่นั่น โอ้ย
แล้วชุมชนเต็มไปหมดแล้ว แต่เป็นชุมชนที่พูดภาษาตระกูลมอญเขมรกับชวามาลายู ในขณะที่ไทยไตอยู่ข้างบน
ตอนเนี้ยมึงกำลังจะบอกว่าขอมคือเขมรเนี่ยมึงกำลังจะบอกว่าขอมคือเขมรเขมรมันมีเชื้อสายมีเผ่าพันธุ์อะไรยังไงมึงเลิกบอกว่าขอมเป็นเขมรมึงเอาหลักฐานอะไร เอาหลักฐานตรงไหนมาว่าขอมเป็นเขมรก่อน คือถ้ามึงจบเรื่องขอมเป็นเขมรได้ทุกอย่างมันจะง่ายมากเนี่ยคือมึง มึงเป็นนักวิชาการเขมรใช่ไหมมึงอธิบายมึงพูดมามึงยอมรับมามึงมึงยังไง มึงเขมรใช่ไหม
มอญเขมรชวามาโรนี่อยู่ข้างล่าง มอญเขมรเนี่ยเป็นกลุ่มที่เจ้าของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่มาตั้งแต่ประมาณ สามพัน ปีตามหลักฐานนะครับ ส่วนตระกูลไทยไตอยู่ข้างบน
คือตอนนี้มึงกำลังจะบังคับสยามกูให้ให้มีแค่ประเทศไทยอย่างเดียวให้มีแค่คนไทยไตอย่างเดียวโบราณเขาก็บอกแล้วว่าสยามเราเป็นคนหลายชนเผ่าเพลงชาติไทยก็รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยคือมึงจะแยกอ่ะ มึงจะแยกมึงมึงมึงรับมามึงเป็นนักวิชาการเขมรใช่ไหมมึงรับมา
หลักฐานนะครับนี่ตามหลักฐาน จารึกเก่าสุดที่ระบุชื่อเขมร ไม่ได้อยู่ประเทศเขมรแต่อยู่ในประเทศไทย เขาเรียกจารึกบ้านโคกสแกราปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพี่ไม้ไปดูได้ถ้าใครอ่านเป็นอ่านออก
เขาว่าอ่านออกกันอยู่แล้วแต่มึงเลิกคิดว่าเขมรคือของก่อนไอ้นักวิชาการเขมรแม่งสยามนี่มึงไม่เคยพูดถึงพูดถึงอะไรแต่เขมรเขมรเขมรมันมีบทตอนไหนว่ามันเพิ่งจะมีบทบาทไม่นานโอ้ยไอ้แว่น
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ เมื่อคนไทยอพยพหนีหน้าเจ้าลงมาแล้วอพยพหนีดีจีนลุกรานใช่ไหม มาตั้งสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยคนไทยครั้งแรกเนี่ยอยู่ใต้เป็นอยู่ใต้ขี้ข้าขอมขี้ข้าเขมร
คือจะบอกว่าพวกกูอะไม่ใช่ขี้ข้าเขมรแน่นอนแต่มึงอะไม่แน่ <laughs> ไอ้แว่นมึงอะขี้ข้าเขมรแน่ๆ คือจริงๆแล้วชาวสยามเราเนี่ยมันเป็นได้ทั้งชาวไทยก็ได้หรือแม้แต่ชาวขอมไงเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยคือไอ้ไอ้ไอ้แว่นเนี่ยมันคิดว่าเขมรคือขอมไปแล้วซึ่งปัจจุบันนี้นะเขมรก็ยังไม่มีเชื้อชาตินะมีแค่ชาวกัมพูชานะที่ทำเชื้อชาติได้
หมายความว่าเขมรเนี่ยยึดสุโขทัยเป็นเมืองขึ้น
คือขอมเมื่อก่อนมันก็พูดเองว่าไม่ใช่ชนเผ่าตอนนี้มันเปลี่ยนจากเขมรนะเป็นขอมเวลามันพูดว่าเขมรเนี่ยคือมันมันหมายความว่าขอมนะคือคือขอมมันไม่ใช่ชนเผ่าไงแต่ไอ้หมอเนี่ยมันกำลังจะทำมันกำลังพูดให้ขอมเป็นชนเผ่าเขมรเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม
ต่อมาจึงมีการปลดแอก พ่อคุณศรีอินทราทิตย์เป็นกษัตริย์องค์แรกไอเนี่ยตามประวัติศาสตร์ไทยฉบับแรกเลย
เนี่ยตอนนี้พวกกูกำลังปลดแอกประเทศชาติจากมึงเนี่ยด้วยการหาศึกษาประวัติศาสตร์
สมัยที่ผมเรียนโบราณคดีผมก็ต้องเรียนเขาบอกว่าเนี่ยเป็น กองทัพขี้ข้า
กูขอสักทีทีที
เสียงกุกเนี่ยเป็นกองทัพจากสุโขทัย รูปนี้เป็นภาพสลักที่ปราสาท นครวัด ภาพสลักที่ปราสาทนครวัดนะครับเป็นรูปเสียมกุก นี่เป็นกองทัพสยาม ถูกเขมรเกณฑ์ไปรบกับจาม จามเนี่ย
มึงก็พูดมันอยู่ในเหตุการณ์คือมันบอกว่าเขมรคือครับมันมันคิดว่าเขมรคือขอมไปแล้วอะ แล้วมันไม่พูดถึงขอมเลยนะมันมันบอกว่าเขมรคือขอมไปแล้วอะเห็นไหมเขมรโบราณคืออะไรมันมีมาตอนไหนอะหลักฐานคืออะไรเขมรโบราณขอมก็ขอมสิ
จามเนี่ย เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเป็นรัฐอิสระต่างหากอยู่ที่เวียดนามกลาง ทุกวันนี้พวกจามก็ยังอยู่เยอะแยะอยู่เวียดนามอ่ะ เนี่ย แล้วนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ก็ท่องจำตามนี้ไปหมดแล้วก็ด่าเขมรชิบหายเลยเขมรมึงเกณฑ์กูไป
มึงเอาหลักฐานคำว่าเขมรหรือว่าเขมรโบราณเขมรที่มึงพูดพูดพูดอยู่ทั้งหมดทั้งคลิปเนี่ยมึงเอามาก่อนแต่ที่แน่ๆคือของมันเป็นส่วนหนึ่งของสยามอารยธรรมสยามอยู่แล้ว